ทุกคนครับนี่คือการรีวิว Xiaomi Smart Band เจ็ด ครับหรือเรียกง่ายๆว่า Mi Band เจ็ด นั่นเองครับจากที่ทดลองใช้มานะครับรุ่นนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างและมีความเหมือนหรือแตกต่างจาก Mi Band หก ยังไงคลิปนี้ครับพี่นนท์จัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับยินดีต้อนรับทุกคนสู่การรีวิว Xiaomi Smart Band เจ็ด หรือว่า Mi Band เจ็ด นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับเหมาะกับใครที่อยากจะเริ่มต้นใช้งานพวกนาฬิกาเพื่อสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทวง smart watch หรือว่า smart band แบบนี้นะครับทุกคนเพราะรุ่นนี้เนี่ยราคานะครับก็ค่อนข้างเบาๆเลยทีเดียวครับ ดูที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับทุกคนซึ่งราคาเบาๆอย่างนี้นะครับบอกเลยครับว่าสเปคที่เขาให้มานะครับสิ่งที่น้องทำได้เนี่ยบอกเลยครับว่าคุ้มมากครับทุกคน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์นะครับผมน้ำหนักหน้าจออะไรต่างๆนะครับโอ้โหผมพูดมาขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนผมว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาดูรายละเอียดแล้วก็สเปคการใช้งานต่างๆกันตรงนี้เลยดีกว่าครับทุกคน ทุกคนครับก่อนที่เราจะมาดูที่ตัวเครื่องนะครับเรามาดูก่อนว่าภายในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้กับเราบ้างครับอย่างแรกก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ แล้วก็จะให้มาเป็นสายชาร์จนะครับที่เป็นแบบนี้เนาะก็จะเป็นแม่เหล็กในการดูดนั่นเองนะครับแล้วก็มาดูที่ตัวของ smart band ของเราครับทุกคน สำหรับการดีไซน์นะครับก็จะดีไซน์หน้าปัดมาแบบวงรีนะครับทุกคนแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะครับตรงนี้เนี่ยจะเขียนว่า Xiaomi อยู่นะครับเห็นไหมเอ่ยปึ๊บนี่นะฮะแล้วก็ตรงนี้เราก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับในการวัดค่า เอช พี โอ ทู อัตราการเต้นของหัวใจการนอนลงนอนหลับอะไรนะครับทุกคนก็มีความเสถียรขึ้นมีความแม่นยำขึ้นกว่ารุ่นก่อนเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของที่ชาร์จนั่นเองเนาะพอร์ตชาร์จเดี๋ยวผมจะลองใส่กับทุกคนได้ดูกันนะครับปึ๊บอย่างนี้ครับจะดูดแน่นแบบนี้เลยครับทุกคนนี่ ถอดครับปึ๊บ รุ่นนี้นะครับจะให้สายมาเป็นสายยางนะครับเป็นแบบนิ่มๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นสีดำเนาะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะซื้อสายมาเปลี่ยนเองได้ด้วยนะครับก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยจะเลือกเป็นสายหนังนะครับผมหรือว่าสายเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยก็จะสามารถจะซื้อมาใส่กันได้นะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเป็นสายยางแบบนี้นะครับก็จะสามารถจะใช้ร่วมกันกับ Mi Band หกได้ด้วยนะครับใครที่มีอยู่แล้วนะครับก็จะสามารถจะซื้อมาใส่ร่วมกันได้แต่มันจะมีความแน่นๆนะครับทุกคนเวลาเราใส่เนี่ยมันจะมีความแน่นๆนิดหนึ่ง เนาะ แล้วก็ในส่วนของสิ่งที่ต่างความต่างเลยนะครับระหว่าง Mi Band เจ็ด กับ Mi Band หกเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของหน้าปัดนั่นเองครับรุ่นนี้เนี่ยจะมีความใหญ่ขึ้นมานะครับกว่า Mi Band หกเนี่ยถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนซึ่งหน้าจอนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง นิ้วครับทุกคน แล้วก็เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ ซึ่งเวลาจอดับนะครับผมมันจะมืดแบบมืดสนิทนะครับ ก็ค่อนข้างสวยเนาะ มีความหรูมีความแพงขึ้นมาทันทีเลยอะทุกคน แล้วก็การใช้งานนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ค่อนข้างใช้งานได้ง่ายนะครับทุกคน เพียงแค่เราปัดลงมาอย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะเลือกดูนะฮะ ในส่วนของการแจ้งเตือนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook Messenger นะครับ Instagram Instagram ต่างๆเนี่ยที่เราเปิดให้แจ้งเตือนเนี่ยก็จะแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถเข้ามาอ่าน แล้วก็รองรับการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยเป็นภาษาไทยด้วยนะครับทุกคน ถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับ นี่ แล้วก็การที่เราจะ กดกลับจากหน้าต่างใดหน้าต่างหนึ่งนะครับ เราก็เพียงแค่ปัดมาฝั่งนี้นะครับทุกคน นี่ก็จะสามารถจะกดกลับได้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติเราปัดมาฝั่งนี้นะครับทุกคน จากหน้าจอหลักนะ ก็จะเป็นในส่วนของการเลือกดู widget นั่นเองครับทุกคน ซึ่ง widget ตรงนี้เราสามารถที่จะ setting ผ่านมือถือนะครับ ผ่านแอปได้เลย เดี๋ยวผมจะแนะนำภายหลังนะครับทุกคน นี่เราสามารถเซตได้เลยเนาะ จะเป็นในส่วนของการวัดอุณหภูมินะครับ ผมการเลื่อนเพลงอะไรต่างๆนะครับ การวัดค่าอัตราการเต้นของหัวใจอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเซตได้เลยตามที่เราต้องการเลยนะครับ แล้วก็หน้าต่างของ widget เนี่ยค่อนข้างสวยนะ กดเข้าไปปุ๊บสามารถดูได้เลย เนาะ ก็ค่อนข้างสะดวกครับทุกคน ปึ๊บ นี่ แล้วก็การที่เราปัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็คือการที่เรากดเข้ามายังเมนูหลักนั่นเองครับ ว่าเขามีโหมดอะไรมาให้กับเราบ้างนะครับ ในส่วนของหน้าตาของไอคอนนะครับ ก็ค่อนข้างสวยเนาะ ก็จะสามารถดูง่ายขึ้นนะ แล้วก็จะมีข้อความเขียนอยู่ด้านล่างนะครับ ว่าเป็นโหมดอะไรบ้างนะครับสำหรับโหมดแรกก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลกิจกรรมนะครับ ก็คือประมาณว่าการวัดแคลอรี่นะครับ การนับก้าวอะไรต่างๆของเรานั่นแหละนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะก็จะเป็นในส่วนของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับมีการพัฒนานะครับ สามารถที่จะวัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับทุกคน ก็ค่อนข้างดีนะทุกคน แล้วก็สามารถที่จะวัดค่า เอส พี โอ ทู นะครับ หรือว่าค่าออกซิเจนในเลือดได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะ มีอันนี้มาให้ แล้วก็โหมดออกกำลังกายครับ ซึ่งโหมดออกกำลังกายเนี่ยก็มีให้ค่อนข้างเยอะเลยครับ กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมดเลยครับทุกคน นี่หน้าหลักนะครับ ก็จะมีกีฬาทั่วไปที่เราเล่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานวิ่งว่ายน้ำแรงต่างนะครับอ่ะพอพูดถึงว่ายน้ำครับ รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะกันน้ำได้ที่ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ หรือว่ากันน้ำได้ลึกถึง ห้าสิบ เมตรเลยครับทุกคน นี่โดดชงโดดเชือกมีหมดเลยนะครับ โยคงโยคะนะฮะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมตรงนี้ครับ แล้วเขาก็จะแยกหมวดหมู่ให้กับเราเลยนะครับ เป็นกีฬาประเภทไหนนะฮะทุกคน ปั่นจักรยานนะครับ ว่ายน้ำกีฬากลางแจ้งนะครับ กีฬาในร่มเนี่ยมีถึง ยี่สิบ ประเภทต่างๆเนี่ยก็กดเข้าไปดูอย่างนี้ได้เลยครับ แล้วก็ไปเลือกได้เลย นี่ ปึ๊บ แต่ที่ผมชอบนะทุกคน มันจะมีในส่วนของการเล่นบอร์ดเกมอะไรต่างๆมาให้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นหมากรุกหมากฮอตต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดโหมดแล้วก็ใช้งานไปร่วมกันได้ด้วยนะครับทุกคน ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ใช้ได้เลย โหมดออกกำลังกายเยอะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ประวัตินะครับผมการออกกำลังกายต่างๆก็จะรวบรวมเอาไว้กับเรานะครับแต่นี่ผมยังไม่ได้ออกกำลังกายนะทุกคนมันก็เลยไม่ได้ขึ้นอะไรให้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานะการออกกำลังกายนะครับหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายเราเป็นยังไงบ้างแล้วต่างๆเนี่ยเขาจะบอกให้กับเราตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็สามารถจะวัดในส่วนของความเครียดได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็สามารถจะ วัดการนอนหลับครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบเนาะแล้วก็ใช้งานหลักๆเนี่ยผมก็จะใช้ในส่วนของการดูการนอนหลับนี่แหละนะครับเพราะว่ามันเนี่ยสามารถจะบอกกับเราได้หมดเลยนะว่าเราเนี่ยนอนหลับลึกประมาณไหนนะครับผมแล้วก็หลับหลับตื่นตื่นนี่แบบไหนนะครับการนอนของเราเนี่ยควรปรับปรุงตรงไหนบ้างเนี่ยเขาก็จะบอกให้กับเราเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าดีมากนะครับทุกคนปุ๊บ มีนาฬิกาเนี่ยเหมือนมีหมออยู่ข้างๆหนึ่งคนเลยนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เนาะเราสามารถอย่าดูในส่วนของสภาพอากาศได้ด้วยนะครับว่าเอ๊ะสภาพอากาศเป็นยังไงนะครับผมทุกคนพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกยังไงนะครับความชื้นยังไงนะครับโอ้โหบอกถึงยังรังสี ยู วี เลยทุกคนนี่ ก็สามารถจะบอกพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับบอกล่วงหน้ากับเราได้ด้วยนะฮะ ปึ๊บปัดกลับเลยครับ นี่แล้วตัวนี้ก็จะสามารถเปิดเพลงนะครับผมนี่การปลุกเราก็สามารถจะตั้งค่าเพิ่มไม่ได้นะครับว่าจะให้ปลุกตีเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ ก็จะเป็นการสั่นนะครับในการปลุกของเราเนาะก็ตรงนี้ก็จะสามารถตั้งค่า smart watch ตั้งค่า smart band ของเราได้ด้วยนะครับ มาดูที่เพิ่มเติมกันครับ ก็จะมีในส่วนของไฟฉายนะครับแล้วก็สุขภาพผู้หญิงเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถวัดในส่วนของรอบเดือนของผู้หญิงได้ด้วยนะฮะซึ่งมีมาให้เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะสามารถวัดในส่วนของการหายใจนะครับแล้วก็ การจับเวลงเวลานะครับผมนับถอยหลังการหาโทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยเราเพียงแค่กดตรงนี้นะฮะโทรศัพท์ของเราก็จะดังขึ้นมาแบบนี้เลยครับนี่ ปิดก่อนครับทุกคนปึ๊บ แล้วก็จะมีในส่วนของ การแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ครับโอเคเลยนะครับในส่วนของการใช้ smart band ของเรานี่นะฮะเป็น ปุ่มชัตเตอร์กับกล้องของเราได้ด้วยเดี๋ยวผมจะเปิดให้กับทุกคนได้ดูนะครับกดเข้ามาที่กล้องเลยครับนี่ ดีนะฮะเราก็กดที่ smart band ของเราเลยครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บ นี่หนึ่ง สอง สามปึ๊บ นี่ครับซึ่งเวลาเราอยู่ไกลๆจากโทรศัพท์วางกล้องถ่ายอะไรต่างๆนะฮะ อยากจะถ่ายรูปให้เห็นเรากับบรรยากาศอะไรต่างๆแต่ไม่สามารถจะถือได้เนี่ยเราก็สามารถใช้เนี่ย smart band ของเราเนี่ยเป็นปุ่มชัตเตอร์ได้อีกด้วยครับทุกคนกลับเลยครับ สำหรับโหมดต่างๆนะครับก็จะมีมาให้ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของหน้าปัดนะครับถามว่าหลายๆคนว่าเอ๊ะมันมีให้เยอะไหมนะครับซึ่งมีมาให้นะครับหน้าปัดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราสามารถจะดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะฮะผ่านในแอปเนี่ยได้กว่าหนึ่งร้อยหน้าปัดเลยนะครับทุกคน นี่ ที่มีมาให้ก็ค่อนข้างเยอะนะและเราสามารถจะใส่เป็นรูปของเราได้ด้วยนะครับแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนี่ครับ เราสามารถจะใส่รูปของเราเป็นรูปหน้าปัดนาฬิกาอะไรต่างๆใส่รูปเพื่อนใส่รูปแฟนอะไรต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับโดยการ setting ผ่านตัวแอปนั่นเองครับซึ่งแอปที่ใช้เชื่อมต่อ smart band เครื่องนี้นะครับก็จะมีอยู่สองแอปนั่นเองครับทุกคน จะเป็นในส่วนของแอป Mi Fit นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของแอป Zip Lite นั่นเองสามารถจะใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android นะครับสามารถจะดาวน์โหลดมาใช้ได้หมดเลยนะครับโดยทั้งสองแอปนี้เลยนะครับ ซึ่ง การเชื่อมต่อครับหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมันเชื่อมต่อยากไหมนะครับการเชื่อมต่อนะครับง่ายมากครับทุกคนเมื่อเราได้มานาฬิกามาใช่ไหมครับหน้าจอมันจะมืดไม่เปิดอะไรให้กับเราเลยใช่ไหมฮะเราเพียงแค่เอาสายชาร์จครับเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะทำการเปิดเครื่องครับแล้วก็จะขึ้น คิว อาร์ Code ให้กับเราเราเพียงแค่เอามือถือของเรานะครับ กดปุ๊บสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ดาวน์โหลดแอปมาครับเมื่อเราดาวน์โหลดแอปเสร็จปุ๊บเราก็เอามือถือของเรานี่แหละทำการเปิดบลูทูธครับแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธกับนาฬิกาครับแล้วก็กดเข้ามาในแอป แล้วก็เลือกเชื่อมต่อได้เลยครับแค่นั้นเองนะครับเราก็ยอมรับผ่านนาฬิกายอมรับไปยอมรับไปก็จะสามารถเข้ามาสู่หน้านี้ได้เลยนะฮะทุกคนแล้วก็ในส่วนของหน้าต่างของแอปนะครับ หน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับสุขภาพของเราเนาะการนอนหลับอะไรต่างๆเนี่ยก็จะสรุปมาให้หน้านี้เลยนะครับทุกคน นี่รายละเอียดต่างๆเนี่ยถูกสรุปไว้ในหน้าแรกหมดเลยนะครับ แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยวิ่งไปเท่าไหร่ต่างๆนะครับ หมายถึงว่าการที่เราออกไปวิ่งนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันไม่มี จี พี เอส นะครับทุกคนถ้าเราจะออกไปวิ่งเนี่ยเราต้องพามือถือของเราไปด้วยนะครับทุกคน เนาะแล้วก็ สำหรับการดาวน์โหลดหน้าปัดนะครับทุกคนก็ค่อนข้างง่ายมากครับเมื่อเรากดมาหน้าแรกอย่างนี้ใช่ไหมครับกดมาที่ออนไลน์เลยครับแล้วก็ กดมาที่ออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนก็จะมีหน้าปัดนะครับผมให้เราเนี่ยเลือกเยอะเลยครับนี่ แล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่มรูปภาพของเราไปได้ด้วยนะครับโดยการสังเกตตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนของรูปภาพนะครับที่เขียนอยู่นี้เนาะแล้วก็กดเพิ่มไปครับแล้วหลังจากนั้นครับทุกคนให้เรานะครับเลือกเลยเนาะว่าจะใช้เป็น นาฬิกาแบบไหนนะผมจะยกตัวอย่างเป็นอันนี้ก็ได้นะอยากจะใช้เป็นรูปนี้ ทุกคนลองดูนะตรงนี้มันไม่มีอะไรที่เราสามารถที่จะใส่เป็นรูปเราได้เลยใช่ไหมฮะให้เรานะครับทำการเลื่อนขึ้นมาอย่างนี้ครับแล้วก็แทนที่ภาพพื้นหลังอย่างนี้ครับแล้วก็เลือกรูปภาพนะครับที่เราอยากจะตั้งเป็น รูปหน้าจอนะครับของหน้าปัด smart band ของเราเนาะผมจะเลือกเป็นรูปนี้ก็ได้นะฮะ ปึ๊บนี่ครับแล้วก็เลือกเลยนะ ประมาณไหนปึ๊บเอาประมาณนี้นะแล้วเราก็กดตกลงครับ แล้วก็ใช้งานอยู่นะครับทุกคน รอสักครู่หนึ่งนะครับให้เขาเนี่ยทำการ sync เข้ากับ smart band ของเรานะครับนี่นะครับทุกคนเมื่อได้เก้าสิบเก้าแล้วใช่ไหมครับเขาก็จะวนๆๆมาที่นาฬิกาของเรานะครับและนาฬิกาก็จะสั่นทีนึงตึ๊กทีนึงครับเห็นยังครับรูปที่เราเซตเนี่ยก็จะเข้ามาเป็นรูปหน้าปัดนาฬิกาของเราแล้วครับทุกคนนี่ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ในส่วนของการ setting ต่างๆนะครับก็ค่อนข้างง่ายนะครับทุกคนการที่เราสามารถที่จะเหมือนที่ผมบอกไปข้างต้นเลยนะว่าเราสามารถที่จะเลือกในส่วนของการตั้งค่า widget ได้ด้วยนะครับนี่ครับ เราจะเอา สภาพอากาศออกนะครับอย่างนี้นะครับผม หน้าปัดของสภาพอากาศของเรานี่ก็จะหายไปเลยนะครับทุกคน แล้วเราก็ต้องบันทึกก่อนนะอย่างนี้ครับปึ๊บ ดูนะ เห็นไหมครับทุกคนในส่วนของอสภาพภูมิอากาศของเรานะครับก็จะหายไปทันทีเลยครับทุกคนเราสามารถจะ setting ทุกอย่างได้ภายในแอปนี้ได้เลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการจัดเรียงแอปการจัดเรียงต่างๆการยกขึ้นเพื่อปลุกนะครับผมการสั่นการค้นหา band เหมือนนาฬิกาเราอยู่ไหนเนี่ยก็จะสามารถค้นหาได้นะมันจะสั่นตื้อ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 รู้ได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับฟังก์ชันการใช้งานนะครับก็ง่ายแล้วก็ ฟังก์ชันก็ค่อนข้างครบ setting ง่ายใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android นะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับทุกคนในส่วนของ Mi Band เจ็ด เครื่องนี้ครับ ก็สำหรับ Mi Band เจ็ด เครื่องนี้นะครับก็เป็น gadget อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับคือพูดง่ายๆของมันต้องมีอะเนาะ <laughs> ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันนะครับหรือว่าเซ็นเซอร์ต่างๆที่เขาใส่มาให้กับ gadget ตัวนี้นะก็ถือว่าคุ้มนะเมื่อเทียบกับราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับทุกคนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ไม่ว่าจะเป็น smart band smart watch หรือมือถือนะครับผมสักเครื่องหนึ่งเนี่ยแนะนำครับตรงมาที่ J ไน ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไน โฟน ครับ Facebook J ไน โฟน ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ครับผมนนท์นันทวัฒน์เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J เจ ไน เรารับประกันห้าปีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมีรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย